จาตุรงค์ประกาศกลางไอจีค่ะ ใบเฟิร์นยังโสด พ่ออยากอุ้มหลานแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่พ่อลูกคนดังที่คู่ซี้มักเรียกรอยยิ้มให้แฟนๆได้ตลอด สำหรับศิลปินตลกรุ่นใหญ่จาตุรงค์โพธารามหรือจาตุรงค์มกจ๊กกับลูกสาวอารมณ์ดีใบเฟิร์นพัสกรค่ะ ล่าสุดบนอินสตาแกรมของส่วนตัวจาตุรงค์ได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่าลูกสาวยังไม่มีแฟน ใครมีการเป็นงานเป็นหลักเป็นแหล่งมาจีบได้เลย อยากมีหลานแล้ว และได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความดังกล่าวออกไปต่างมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ